ทีมนะครับหุ่นยนต์ บริการทางการแพทย์นะครับ ทีนี้ทีมผู้ควบคุมนะครับน่าจะมากันเกือบครบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมชี้แจงเรื่องกติกานะครับ แล้วก็ รูปแบบการแข่งขันนะครับ ว่ามีรูปแบบการแข่งขันอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ มีการจับฉลากนะครับ เพื่อแบ่งสายนะครับแบ่งสายการแข่งขัน ผมพูดถึง ตัวคุณสมบัติของหุ่นก่อนนะครับ หุ่นยนต์ต้องมีขนาด อันนี้เวลาตรวจคุณสมบัตินะครับ ตรวจคุณสมบัติจะมีการตรวจคุณสมบัตินะครับ ตามข้อ ตามนี้นะครับ ก็คือหุ่นยนต์มีขนาด กว้างคูณยาวคูณสูงไม่เกิน คือกว้างยาว60คูณ60นะครับ จะมีกรอบไม้นะครับ กรอบไม้วางไว้แล้วก็ให้หุ่นยนต์บังคับเข้าไปนะครับ ว่าอยู่ในกรอบได้หรือเปล่า แล้วก็สูง 1 เมตรนะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้ ให้ไม่เกิน 24 โวลต์นะครับ ไม่ใช้แบตเตอรี่แบบตะกั่วกรดนะครับ หุ่นยนต์บังคับด้วย แบบไร้สายนะครับ พร้อมกล้องนะครับ ด้านหน้าของหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็ ห้ามนำ อุปกรณ์อื่นๆที่เป็นอันตรายนะครับ มาใช้งานนะครับ แล้วก็ต้องหุ่นยนต์บังคับให้มีสวิตช์ฉุกเฉินนะครับ ตัว emergency switch นะครับ หุ่นยนต์ต้องติดตั้งตัววัดอุณหภูมินะครับ ในตัวหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์ต้องมองเห็นสามารถมองเห็นถาดยานะครับ ถาดยาได้นะครับ ถาดยาที่เราวางไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ที่เพิ่มมาจากกติกาปีที่แล้วก็คือหุ่นยนต์ต้องสามารถวางถาดยาได้อัตโนมัตินะครับ ก็คือแสดงให้ดูนะครับ ก็จะมีใบติ๊กนะครับ ใบติ๊ก นะครับ ใบติ๊กเป็นใบตรวจคุณสมบัตินะครับ ว่าแต่ละข้อเนี่ยผ่านไม่ผ่าน อย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีใบตรวจคุณสมบัติ มาดูรูปแบบสนามนะครับ รูปแบบสนามเนี่ยนะครับ สนามก็ จะเป็นรูปแบบตามนี้นะครับ ก็คือจากจุดสตาร์ทนะครับ เวลาการวางยานะครับ วางถาดยาเนี่ยจะเรียงลำดับ อันนี้มีคนถามมาว่าเลข5เนี่ยไม่ใช่จุดจอดนะครับ เป็นจุด ให้จุดลำดับนะครับ จุดลำดับที่5ของการวางหุ่นยนต์ ก็คือการทำภารกิจนะครับ จุดที่5มันไม่ได้มีตัวเลขกำกับบอกไว้นะครับแต่เป็นตัวเลขบอกไว้เฉยว่าเป็นเลข5นะครับ เลข5คือ
ครับ
จุดวางทีนี้เวลาวางนะครับจะวางตามนี้เลย
เขาสอบ เขาสอบอีก
เราจะติ๊กการวางหุ่นตามการวางยาครับจ่ายยาตามนี้นะครับ
เขาท่าต้น แรงตรง
จุด1 2 3 4นะครับ
เนี่ย
แล้วก็กลับมา
ข้อสอบครับมัน
รับยาเพื่อไปห้อง
มันดี
VIP นะครับก็จะเดินข้ามเนินนะครับแล้วก็
ข้อสอบมันดีนะ ต้องเดียวสองเดือน แต่เขาต้องเดียวสองเดือน
เวลาไปห้อง VIP นะครับ จะทำภารกิจสำเร็จได้ต่อเมื่อ ไปก็คือข้ามเนินทั้งขาไป
เนี่ย
แล้วก็วางยานะครับ แล้วก็ข้ามเนินทั้งขากลับนะครับ ทั้ ขาไปและขากลับนะครับพอขากลับมาถึงจุดสตาร์ทนะครับก็จะมีภารกิจที่ถึงจุดสตาร์ทอีก 50คะแนนนะครับเป็นภารกิจสุดท้าย
ที่มันเป็นอะไร อาจารย์อาจารย์ เป็น
นะครับ มาลองดูแอนิเมชันนะครับของการ แข่งขันนะครับ แอนิเมชันไม่เดี๋ยวสักครู่นะครับ
อืมอืม ส้นลบสิบ ส้นลบสิบ ส้นส้นเส้นลบสิบนะไม่ส้นนะเหยียบเส้นลบสิบ มาเหยียบเส้นลบสิบอันที่เหยียบเส้น
ครับอันนี้คือกติกาของปีนี้นะครับ เดี๋ยว นี่คือสนาม